ผลงานหลวงพ่อกวยทันยุคมาใหม่วันนี้ครับ ชุดนี้คือเน้นสวยหายากแท้ทันตัวท่านทุกองค์ครับอ่ะมาคัดของดีมาให้แล้วครับ คัดของหายากมาให้แล้วครับ นี่ ก็องค์แรกนะครับเดี๋ยวผมแนะนำแล้วก็แบ่งปันไวๆนะครับอ่ะนี่องค์แรกเอาคุณแผนก่อนเลย นี่ครับ องค์นี้เป็นพระคุณแผนปุกกุมาร ใครอยากได้พระคุณแผนปุกกุมารอยู่นะครับ องค์นี้เลย นี่ คุณแผนปุกกุมารนะครับ นานๆมาทีนะไม่ค่อยเจอนะครับ คุณแผนปุกกุมารยุคต้นปี สองพันห้าร้อย นะปุกกุมารก็คือนี่ครับจะพนมมือแล้วมีกุมารข้างล่างเนาะ ก็เป็นเด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์เลยนะครับอ่าและเป็นพระยุคต้นที่พ่อกวยทอดพิมพ์นะครับทำเองมวลสารท่านท่านเสกนะ น่าใช้ครับน่าใช้อ่าเดี๋ยวลองส่องให้ดู นี่ครับอ่ะ ดูนะ เห็นไหมถ้าถ้าสังเกตนะครับ จะเก่ามากองค์นี้นะครับ โคตรเก่าเลยแล้วสภาพคือสวยจริงหน้าเนื้อชัดเลยนะครับพระรุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วหน้าเนื้อหน้าไม่ค่อยติดนะครับถ้าหน้าติดนี่คือสวยมากๆเพราะเป็นพระทอดพิมพ์เนาะนี่ อ่าแล้วเป็นเลี่ยมกรอบเก่านะครับกรอบเก่าวินเทจเนาะแบบสมัยก่อนเลยนี่ อืม นี่นะครับ พระสมบูรณ์เอาเป็นว่าประกันสวยสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมให้นี่สวยจริงๆองค์นี้ เห็นไหมเห็นหน้าเห็นตาเลยแล้วผิวคือแบบเก่าดูง่าย อ่ะองค์นี้นะครับก็แบ่งบูชาครับปุกกุมารแบบนี้มันพิมพ์พิมพ์ตรงหนังสือนะพี่คือเป็นพิมพ์พ่อกวยแน่ๆนะครับ ก็ต้องมี สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเนาะ องค์นี้ผมแบ่งไวๆครับเอาไป หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งพอ แบ่งไวๆครับ หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งครับไปแล้วไปเลยนะพี่ใครชอบรีบทักเลยองค์นี้ปุกกุมารไม่มาบ่อยๆนะสวยๆแบบนี้ องค์ต่อไปของหายาก สุดๆเลยหนึ่งองค์ นี่ครับเป็นพระศิวลียุคแรกๆของหลวงพ่อครับ เป็นพระศิวลีหมวกกันน็อกพิมพ์นี้มีลงสื่อชัดเจนนะครับอ่าหมวกกันน็อกนะครับและองค์เนี้ย เป็นเนื้อยุคแรกครับเป็นเนื้อแก่สายเสกแก่แร่ครับอ่ะลองสังเกตดูจะเห็นเป็นก้อนๆนะครับ เห็นไหมเป็นดินแบบ เออแห้งๆเลยนะครับเป็นดินเหมือนเป็นดินก้อนเลยนะครับพระท่านเนี่ยอ่าอย่างยุคแรกๆเนี่ยเป็นดินบ้านแคนะครับก็คือ เป็นพระที่ท่านเอาดินเป็นส่วนผสมหลักนะครับเราก็จะมีพวกมวลสารของท่านนะครับอยู่ในรุ่นนี้สังเกตดูจะก้อนใหญ่นะเห็นไหม อ่าจะเป็นพวกทรายพวกแร่ก้อนใหญ่นะครับก็คือบดแบบโบราณเลยแบบต่ำๆเอาเลยนะครับก็คือเป็นพระที่ท่านทำเองนะทอดพิมพ์มวลสารท่านท่านเสกนะครับยุคแรกๆอ่ามวลสารอาจจะแบบไม่ละเอียดมากอาจจะ หยาบๆหน่อยแต่ว่าได้ความคลาสสิกนะได้ความคลาสสิกสวยมีเสน่ห์ในตัวนะครับแล้วก็เก่าจริงๆเห็นไหมแห้งสวยมาก ผมเคยได้แบบเนื้อเนี้ยพิมพ์เนี้ยเนื้อเนี้ยนะครับแค่สององค์เององค์นี้องค์ที่สองนะเออองค์แรกแบ่งไปแล้วนะครับองค์แรกแบ่งไปแรง น่าจะแบ่งไปประมาณ ประมาณเกือบสี่พันนะประมาณสี่พันนะครับเออเพราะมันหายากนะรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับสังเกตดูนะอ่ะเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยพวกก้อนแร่นะครับเป็นแร่ว่านสบู่เลือดเป็นแร่อุกกาบาตนะครับเป็นก้อนๆเลยแล้วโอ้โหมวลสารพวกนี้นะครับยุคหลังๆไม่ค่อยมีนะ อ่าจะมียุคอยู่ในยุคแรกๆเยอะนะครับแล้วก็จะมีสายเสกเยอะเนี่ยเป็นแร่นั้นเลยแร่แดงนะครับแร่ว่านสบู่เลือด นี่ เห็นไหม ผงพุทธคุณมีอยู่ในนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าส่วนผสมหลักจะเป็นดินยุคแรกๆนะครับท่านจะส่วนใหญ่จะทำเป็นดินเนาะเอาดินเป็นส่วนผสมหลักนะครับนี่ เข้มขลังแรงพุทธคุณสุดยอดแน่นอนครับโอ้โหเนี่ย ทั้งองค์ครับแล้วเก่าจริงหายากพี่ๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอแน่นอนครับอ่ะองค์นี้ สวยแบ่งบูชาครับเอา อยากจะได้เท่าองค์กรเนาะสักสามพันปลายๆหรือสี่พันนะครับ เอาไปสองพันเก้าร้อยรวมส่งพอนะองค์นี้ เน้นไวครับแล้วก็ ไม่มีมาบ่อยๆแน่นอนรุ่นนี้นะเนื้อนี้นะครับ อ่ะองค์ต่อไปเป็นศิวลีเนื้อว่านนะครับสร้างประมาณปีศูนย์หกนะครับศูนย์หกศูนย์เก้านะก็เป็นยุคแรกๆเหมือนกันแต่จะเป็นเนื้อว่านนะครับ นี่อันนี้ก็หายากพอสมควร นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลย ถ้าสังเกตในเนื้อนะจะเห็นพวกว่านเยอะนะครับ จะจะมีมวลสารท่านเยอะ นี่ อ่าเห็นไหมเป็นว่านทั้งองค์เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำขึ้นคอเลย อ่าเนื้อว่านผมก็จะแบ่งอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับองค์นี้ สวยองค์นี้สวยจริงนะสวยเข้มขลังแล้วก็ สมบูรณ์นะครับ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลย องค์นี้แบ่งไวๆเอา หนึ่งพันเก้าร้อย พอ ปกติต้องมี สองพัน กว่าตลอดครับองค์นี้เอาไว้แล้วกันเอา หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ อ่ะองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปนี่เป็นพระสมเด็จลังศิวลีอันนี้เนื้อใบลานนะครับออกวัดราชนัดดาปีหนึ่งห้า พระกวยเสกปุโตเสกนะครับ แล้วก็เกจิท่านอื่นด้วย พระดีมีประสบการณ์ครับเขาเรียกอ่าสมเด็จสารพัดดีนั่นแหละนะสารพัดดีนะครับก็คือพุทธคุณครอบเลยครอบจักรวาลเลย อันนี้จะมี ทาทองนะครับเป็นแจกกรรมการด้วยนะเนี่ยทาทองหน้าหลังนะครับแจกกรรมการหายากไปอีกนะครับ อ่านี่ เนื้อใบลานองค์นี้จะเป็นออกแกนน้ำมันนิดๆนะครับสภาพสวยเลย นี่ สภาพสวยเลยนะครับ หน้าศิวลีชัดเลยแล้วก็ อืมเป็นพิมพ์เอวใหญ่นะเป็นพิมพ์เอวใหญ่นะครับ องค์นี้กำไลคู่ด้วยเนี่ยเห็นไหม อ่าตรงข้อมือมีกำไลสองข้างเลยนะครับ ถือว่าติดชัดอ่าถือว่าติดชัดนะครับบางองค์ไม่ติดเลยก็มี ก็คือแบบถ้าปั๊มปั๊มไปเนี่ยมันจะเริ่มจางไปนะครับนะมันจะเริ่มไม่ค่อยชัดอย่างนี้ถือว่าสวยครับนะสวยพิเศษแบบนี้หายากครับ ปกติผมจะแบ่งอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย องค์นี้เอาไวๆเอาไป สามพันเก้าร้อย พอ ลังซิวลีพี่ๆก็ อืม สี่พัน สี่พันห้าร้อย ไม่แพงอยู่แล้วนะครับ แต่อันเนี้ยเออสวยพิเศษด้วยครับ สามพันเก้าร้อย เน้นไวครับองค์ต่อไปองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายก็ คัดของพิเศษหายากมาเหมือนกันอย่างองค์นี้เป็น สมเด็จปกโพนะครับ นี่ปกโพเนื้อว่านพงจินดามณี ถ้าสังเกตดูนะครับ จะเป็นแบบผิวเนี่ยจะเป็นว่านยาเลย เป็นแบบว่า แห้งเห็นไหมแห้งเหี่ยวเลยนะครับ องค์นี้แก่มากแก่ว่านมากนะครับ เดี๋ยวนี้เจอยากนะพี่ๆเจอยากครับ เดี๋ยวลองให้ดูว่า เออแห้งจริง นี่ลองดูนะ เห็นไหม อ่า อันนี้เหมือนจะชุบลักน้ำเกี้ยงด้วยนะครับ น่าจะชุบพวกลักน้ำเกี้ยงพวกลักนะครับด้วย นี่ เพื่อเคลือบผิวไว้นะครับ อืม แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เนื้อว่านครับ เป็นพระที่ท่านทอดพิมพ์มานะ ทอดพิมพ์มาสร้างปีหนึ่งห้านะครับ ทอดพิมพ์วัดลาดนาดามา อ่า หายาก สวยเก่าๆแบบนี้หายากนะครับ อ่ะ องค์นี้ครับ ผมแบ่งบูชาครับ สองพันห้า เอา สองพันห้าร้อย ครับ ส่วนใหญ่ ถ้าสภาพสวยมันจะแบ่ง สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ องค์นี้สวย สวยจริง เอา สองพันห้าร้อย ครับ รวมส่ง อ่ะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ทักไลน์ได้เลยนะครับ ที ยู เอ็น จี Fc แปด นะครับ หรือดูใต้คอมเมนต์เลย ชุดนี้มาไวไปไวครับ ก็ คัดสวยหายากมาให้แล้ว ก็ใครเพิ่งดูคลิปแรกครับ ฝากกดติดตามด้วย วันนี้สวัสดีครับ